สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ TheHulK นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เรามาทำประจำค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าที่ ไม่ได้มาทำประมาณ 2 อาทิตย์แล้วปะ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะแล้วก็มากันใหม่ในอาทิตย์นี้นะครับผมส่วนโปรโมชั่นนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยก็เริ่มต้นที่เซต50นะครับไปถึงเซต1,000เลยนะครับผมแล้วก็เซตใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีพวก 2,000 มีพวกหมื่นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าโปรโมชั่นใหม่เนี่ยจะเป็น 2,000 นะครับเติมทีเดียวนะแล้วก็ปืนนะจะเป็นปืน 2,500 นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน และก็ส่วนตัวที่โหดที่สุดนะครับในเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นตัวนี้ก็ 20 บาทได้ 1 ชั่วโมงนะครับผมคือ ค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่ามันก็ดีที่สุดในเซิร์ฟนะครับแบบไม่ต้องซื้อแบบตัวละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยก็เช่าเอาได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเช่านะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวเช่าก็มีใครที่งบน้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ 25 บาทได้ 1 วันเลยนะครับต่างกับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ผมว่าเยอะนะ เพราะว่าราคาไม่ต่างกันมากเลยนะแบบต่างอันนี้อาจจะแพงกว่าแต่แม่ง1วันนะครับอันนี้20 บาทได้แค่1ชั่วโมงเนาะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ของพวกเติมสะสมนะอันนี้สะสมนะครับผมก็เริ่มต้นที่ 2,500 นะครับไปถึง 20,000 มีดนี้น่าจะโคตรแรง แล้วก็ส่วนของ VP ก็ตามเดิมนะครับเริ่มต้นที่ V11 นะครับไปถึง V20 นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน แบบของ CP อะไรอย่างนี้ก็อันนี้พวกส่วนในเว็บนะครับผมนี่ปืนฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะครับห้องล็อก2ชั้นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองผมไม่แน่ใจว่าแอดมินให้มาสุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันไป
1 hour later.
ตอนแรกอ่ะผมเล่นเซต สิ่งที่เรียกว่า300นะครับแต่ว่าโดนพันตบผมก็เลยต้องเล่นพันนะรอบนี้ผมก็จะเล่นแบบมา300ชิวๆนะ แต่ว่า300มันสู้พันไม่ไหวจริงๆนะครับแบบขนาด500ยังสู้ยากเลยนะ อันนี้เจอพันเนี่ยแบบคนละเรื่องเลย มาดูกันว่าเขาจะออกหรือเปล่านะ เพราะตอนแรกอะผม เปิดปิดคลิปไปเปิดปิดคลิปมาแบบมันจะเล่น300มันจะเล่นพันอะไรของเขาก็ไม่รู้งงไปหมด แต่พกผมบอกให้นี่พกแม่งวิ่งยิงได้ไอสัตว์โคตรเท่ ไอสัตว์โคตรเท่ดูดิ เท่จริง ผมบอกเลยอย่างเท่ วิ่งยิงอ่ะ แล้วกูไปยิงคนค้าง <laughs> เอ้ยยิงคนติดโล่ เฮ้ยเซตนี้ก็ดีนะผมเห็นอยู่ เดี๋ยวเขาเล่นกันนะครับ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน โอ้โหแล้วเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้มันขึ้นไปตบเอาตบเอาพอเล่นผมเล่น300อ่ะ พอกูเล่นพันเนี่ยนะเฮ้ยนี่ไงเหี้ยใช่เหรอวะ โอ้เซตกึ่ม นี่เซต50นะ50ก็เก็บไป ครับ ผมส่วนใหญ่เป็นยุคพกปะตอนเนี้ย กูยิงคนคาโล่อีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยขอโทษทีปะ <laughs> หรือผมควรเปลี่ยนเซตอ่ะ โอ้กูเปลี่ยนเซตก็ได้ไอ้เหี้ย เปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเซตอ่ะ50มันถึงเท่าไหร่อ่ะเก้า30เนาะ
เซิร์ฟนี้คนจำได้เหรอครับพี่
เปลี่ยนเซตก็ได้ อ่ะมา
พี่กำลังอยู่
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทุกคนผมจะไม่ปิดคลิปเปิดใหม่ละเดี๋ยวรอดูเลยว่าแม่งจะเอาอะไรมาตบผม คอยดูเลย เราเล่นเป็น50แล้วกันเนาะแบบชิวๆครับ โอเคเก็บหมดทุกอย่างมาดูกันนะครับว่าผมจะโดนอะไรตบอีก มารับชมกัน อ่ะตอนนี้ผมเล่นแบบเซตที่เขาเล่นกันนะแบบเซต5ทรง50อะไรเงี้ย มาดิอุ้ย50ก็มันนะบอกเลย ฮึบ ฮึบ โอ้แต่แม่งเล่นยากไปหน่อยวะ สำหรับผมนะ ฮึบ อุ้ยมันอยู่นะบอกเลย นี่ไง เซิร์ฟนี้ผมบอกเลยห้ามวิ่งห้ามวิ่งหนีอ่ะวิ่งหนีคือตายอ่ะ <laughs> โอ้ยเดียวพก2กระบอกชิลอะไรอย่างเงี้ย ครับ วิ่งหนีคือเดสมอลเล่แน่นอนนะครับ โดนแบบไม่ต้องชิปไล่ก็ได้อ่ะ เตอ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  เนี่ยกูบอกเลย ชิปหนีคือมึงตาย ไอ้ไล่หนีไอ้หนีคือมึงตายอ่ะ ตายสวยเพื่อน เฮ้ยไอ้ชิ้นนี้ตัวละครเท่ากู นี่ไงมาดิเฮียเอ้ยมันอยู่นั่นน่ะบอกให้ เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่ปิง ขอเก็บก่อนแล้วกันไอ้ที่กูดูดไว้จัดอะ ไอ้ชิ้นนี่ปิงไอ้สัตว์ เฮ้ยมันปิงมันปิง มาดิอุ้ยมันไอ้เฮียไม่ต้องเล่นพันก็ได้ <laughs> เล่นเซตนี้ก็มันบอกให้ โอ้ยของเต็มคลังของเต็มคลังแต่ว่าค่อนข้างที่จะเปลืองแม็กหน่อยนะ แม็กต้องเอามาแบบอย่างต่ำก็100บวกนะครับ ไม่ยิงกันตรงไหนวะ ผมว่าฝั่งนู้นแน่นอน ไม่มีใครเอาน้ำวิ่งมาเลยวะ ปึ๊บปึ๊บ ไปไหนแล้ว แล้วมันยิงจากตรงไหนวะ ขอเติมน้ำวิ่งแป๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้จีซีกูมีเยอะจังวะนะ ไป ค่อยเก็บนะครับของ พวก50อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่า มันมีราคาหรือเปล่านะแต่มันนะไอ้เหี้ยดูดิ แนวพกอะบวกกันโคตรมันไอ้เหี้ย เอามันจริงทุกคนเอาว่าไหมไอ้เหี้ยแนวพกอะเซิร์ฟไหนก็มันนะครับ บอกให้ มันจะรู้ไหมว่ามึงจะโดนชิปไล่โอ้ มา โอ้โหเดี๋ยวมันชิบหายไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยใครยิงกู กูได้ยินเสียง <coughs> ไม้ตัด มาดิ มาดิ เอ้ยนี่กล50นะครับ อุ้ยไม่ตาย ครับ มาดิ มาดิ เดี๋ยวระเบิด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  <laughs> ต้องยิงแต่หัว แตก
หัว300อ่ะแรกของ
มาดิ มาดิ เฮียมันจัด เซิร์ฟเฮียอะไรเนี่ย เปลี่ยนแนวแต่ละรอบไปเฮียโคตรมัน นี่ไง ไม่ใช่มันจริงทุกคนแม่งมันมากอ่ะ โอ้ทุกดอกโอ้โห เฮียมันกว่านี้ก็โอ้โหเซิร์ฟอะไรอ่ะไม่มีแล้วมั้งไอ้เฮีย แบบมันนัวไม่ได้มันแบบนั้นนะครับแบบ มันนัวมากแบบปืนแล้วยิงมันจัดอ่ะไม่ได้อวยด้วยบอกเลยผมใครที่ดูคลิปผมนะผมจะรู้นะว่าผมไม่ค่อยอวยเซิร์ฟนะ แบบอาจจะมีนิดหน่อยเขาจ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เซิร์ฟไหนมันก็ว่าไปตามมันนะครับ อุ้ยเชี่ยปืนอะไรอีกอะ ปืนใหม่ปะ แต่ผมตอนเนี้ยผมเสียงแหบนะผมขอตัดไปตอนแบบขอกินน้ำนี่ ไป let's go มันจริงมันจริง อุ้ยเฮีย อะไรตบกูอีกนะ เฮ้ย เซ็ตคุ้นๆ
มันก็ยิง300สิ เพื่อนกันไอ้เหี้ย
ครับ ครับ เหมือนจะยิ่งวิ่งยิงได้ทุกเซตนะครับ โอ้แต่ผมว่าต้องกักแม็กไว้บ้างอะ
300กันมี300 300อยู่นี่300 94 94
อุ้ยคนเริ่มนัวแล้วนะตอนนี้ ผมเริ่มไม่ไหวกับมึงละแตกไป300มานะครับ ต้องจุกหนีหน่อย โอ้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
300 300 300
ผมต้องเล่นบ้างแล้ว300เอ้ยแต่ผมเดี๋ยวไม่ก็พันมาตบอีกอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ตีหน่อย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 เพื่อน
มา เดี๋ยว300เล่นเลยนะครับ300 300ขออนุญาตเอ้ยเอามาผิดอัน300ผมนี่ผมควักมาแล้วนะเห็นปะ
ก็คือเพื่อนเลยพี่
แต่เขาไม่เล่นกันไงก็เลยงง ถึงเวลาเฉิดแล้วนะลูกพ่อ อยากเล่นมานานแล้ว300เนี่ยเฮ้ยโอ้กล่องบั๊กอ๋อไอ้สัตว์ กระเป๋าบั๊ก มาถึงเวลาเฉิดแล้วครับ300ลูก มาลูก ครับ ข้างบน อ๋อแต่เซตแบบเฮ้ย เซตเขาเรียกว่าอะไรวะเซตแบบนี้มันวิ่งยิงไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเพราะพกมั้งไหนปะผมกดยิงแล้ว น่าจะเป็นพก หมัดควิกควาย เอ้าหายไอ้เหี้ย อุ้ยโดนอะไรยิงไม่รู้ข้างหลัง ขอโทษทีนะทุกคนอาจจะมึนหัวหน่อย อาจจะมึนหัวหน่อย อาจจะมึนหัวนิดนึงขอโทษที แบบผมเพิ่งมาลองไล่ดูคลิปตัวเองแบบจริงๆจังๆนะแม่งปวดหัวชิบหาย
ยิงเข้าบ้านเนี่ยครับ มันจะตายไหม
เราแตกแน่กูบอกเลย
กูตาย
อุ้ยชิคกับตาย อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย ว้าว เกือบดองขี้เดสโมเล่ คือ300ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอวะ2,000เลยนะ
โอ้ยิงกูอยู่
ครับ
กูไปช่วยเพื่อน
อะไรนะท่าน
กูจะไปช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ให้กูออกเลย
มึงตายกูบอกเลยมึงไม่รอดหรอก
รอนานแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เปิดกล่องแป๊บนึง
อุ้ยแรงแรงแรง แรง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  ไอ้เชี่ยพวกมันฝีมือก็ไม่ใช่ขี้ๆเล่นๆนะไอ้สัตว์ มันเก่งอะเนี่ย โอ้ต้องเอาไอ้พกออกก่อนนะตอนเนี้ย
เนี่ย300บวกกันมาเล่นโกโกโก
ระวังเพื่อน200ไม้อีกพี่อาร์ต
นี่ผม 300แล้ว
พี่อาร์ต กูแน่เลยใช่ไหม
300
ได้ครับน้อง ไหนสัมไปปะ เนี่ยตอนนี้ไอ้พกมันตอดผมแบบมีปัญหามาก
ตอนไหนตายเนี่ย
ต้องเอามันก่อน แต่กูจะตาย เฮ้ยโหทุกดอกอยู่ มึงเข้ามาไอ้สัตว์ไอ้ลิ้นปี เฮ้ยตกไปแล้วสวย อ๋อไอ้สองคู่หูนี่ได้อยู่ได้อยู่ ครับ หมัดไม่แรงหรืออะไรนี่ไงตายไปซะไอ้สัตว์
กูลืมมากระเป๋า
มึงโดนกูไล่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  เฮ้ยไล่ไม่ตายเฮียมีแรงไหมเนี่ยโอ้มีแต่เป็น600เฮ้ยแต่รัวนะไอสัตว์ดูดิ เฮ้ยมืดตึ๊บ ผมต้องเลือกนะ ว่าตัวไหนดี ไอ้เชี่ยแต่ปืนแม่งแรงจังวะ
เพื่อนไปช่วยแล้ว
ครับ
อย่าเพิ่งขึ้นมาเพื่อน300กว่าตัวเรียนเรียน
ผมต้อง สิ่งที่เรียกว่าขนม
เดี๋ยวตายเพื่อน
มานะครับ แต่มันไอ้เชี่ย300ก็มัน
ตายจะตาย300จะตาย ได้ทุกเม็ดเลย ได้ทุกเม็ดเลย ใครมันยิงวะ
ไอ้เชี่ยต่อยแต่ละรอบทำไมกูเจ็บจัง <laughs> ไอ้เชี่ยสะท้อน damage ไม่ได้พวกมึงเนี่ย
ขยัน
โอ้โหไม่ทันโทษที กูโทษใครไม่รู้แต่มันมากตอนนี้ มาดิ อย่ายุ่งกับกูเลยกูขอร้อง มึงมามึงมา วันวันหมี วันวันเก๋อ มึงเข้ามามึงเข้ามา ว้าว มาดิสัตว์ มึงวันวันเดี๋ยวกูแล้วนะวันวันออนวันเย่ ฮึบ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 กูหนีแล้วเอ้ยบังกูโอ้ยฮะ เซตอะไรอีกอะ โอ้โหกูเจออะไรอีกวะเนี่ยผมไม่รู้ว่าเซตที่อะไรเหมือนกันอะแต่ไอ้เชี่ยน่ะ ต้องโดนกูแน่ๆอะไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วอะ
ไอ้200-300ทำอะไรได้วะไปรุ่นแปดได้
ใส่เท่ๆไงแบบเก็บของได้เยอะ
โอ้มันไปไหนอะไอผมว่าไอ้เชี่ยนั่นอะคือพันเหมือนผมไป
ทำอะไรได้อะไอ้บวกอะไร
เก็บของได้เยอะไง
มันคือเซตพันหรือเปล่า
อ๋อ ไม่บวกเย่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจจริงๆนะทุกคนขอโทษทีนะถ้าผมแบบผิดไปอะแต่ตอนนี้มัน
ไม่รู้
ไอ้ต่อ 300ได้ของเลย
ลงกันหมดแล้ว <laughs> มันลงเอ้ยเหี้ยอะไรอะ
ต่อ 300 ได้ของ300
เมื่อกี้ผมพับจอหน้าโซนไปก่อนที่ผมจะเปิดคลิปอะเหี้ยดีนะผมไม่ตาย แตกไอ้สัตว์300แตก โอ้ยยิงไม่โดนได้ฟันไม่โดน
แม่งโคตรกระจอก
แตกไอ้เหี้ยได้อีกแล้วอุ้ยพันตบชิวเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับมา300ไอ้เหี้ย385ไอ้เหี้ยเซ็ตกึ่มนี่ว่า โอ้ขอโทษทีแล้วผมเอาพันตบโอ้โหรู้สึกผิดเลยเหี้ยรู้สึกผิดจริงเดี๋ยวเปลี่ยนเซตให้เดี๋ยวเปลี่ยนเซตให้ ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษทีขอโทษทีรู้สึกผิดจริง
ไม่มีพันเลย
เฮ้ย ไม่คิดว่ามันเล่นเซตโหดคิดว่ามันเล่นเซตโหดเลยแบบเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ เชี่ยกูคิดไปเองนี่หว่าไอสัตว์เอ้ย รู้สึกผิดจัดตอนเนี้ย เราต้องเก็บทุกอย่างนะครับ พกน่าจะดีกว่าปะ พกน่าจะดีกว่านะเราเล่นพกเลยนะ มา
อะไรขึ้นวะล่ะ
ผมเปลี่ยนกระเป๋ายังวะ ผมลืมโทษทีโอเคเปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะครับ เราเล่นไป300ก็พอแล้วเนาะ โทษทีโทษที my fan เฮ้ยมึงอย่าจุ้งอย่างนี้ดิกูมองไม่เห็น มาดิ มาดิมันหมดมันหมด เราเก็บแต่เอ้ยกระเป๋า300นี่นะครับเราเก็บแต่300ขึ้นแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นพวกพกอะ
มาเพลง
เพื่อนกู
ครับมาดิ แต่แม่งมันจัด
ไปไล่ต่อยเขา
มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี
เม็ดเม็ด
มึงอย่าหนีเซตที่อะไรเนี่ย
เม็ด
OP
ปิดจังวะไอ้เหี้ย
มาดิสา300แตก ว้าวเห็นไหมอุ้ยแจ็คแตกแจ็คคือเซตอะไร แจ็คคืออะไร
มาแล้ว
ไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน แจ็คคืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะของดี เฮ้ยแจ็คนี่คืออะไรครับแจ็คซาเบ300โหดไหม ยังไม่มีเสียงตอบรับเลยเฮีย
สีอะไรครับ
แค้นกูจัดอะ แต่หัว300ลองขี้ โอ้โหโอ้โหเสียงฮ่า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 
ไอ้เหี้ยล็อกเป้าวะตามทุกเม็ดเลยอ่ะ
อะเอ้า
น้ำมันโปรป่ะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันบอกกูล็อกเหรอ
เข้าใจอยู่ว่าปืน300มันแรงแต่มันตามทุกเม็ดเลยอ่ะมันใช่ปะ
<laughs> อ๋ออันนี้คือปืน300เหรอที่ผมเล่นอะ
ตามโคตรเวอร์
หรือว่าตัวผมมันไอ้นี่ไม่ได้วะวิ่งยิงไม่ได้วะ
ชนะชนะ ชนะ
ว่าไงครับว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง
สวัสดีสวัสดี
ฮะ รับตี้
สวัสดีชนะ
อ๋อหวัดดีหวัดดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่บอกสวัสดีเฮ้ยสวัสดีกลับดิเฮ้ย
กูได้ยินรับตี้ไอ้เหี้ย กูหนีแล้วไอ้เหี้ย ไม่อยู่หรอกเฮ้ยแต่เราได้300มาไม่เป็นไรหรอก อุ้ยไม่ตาย นี่ไงหัวทุกดอก
เอามันยิงเพื่อนกูนะจ๊ะจะยิงกูตาย
นี่ไง
คนตีนจัด
มาดิ
ได้ของได้ของมา งงเลยไม่ยิงกูเดิน
หน้าหีที่หายเลย
เดินหนีแล้ว
มาดิ
พี่อาสนะก็หยอกครับพี่ครับพี่
มาดิไอ้สัตว์
สายหมันไส้กูชัวร์
เทียบกันนะ
ไปดิครับผมจะตาย กูจะตาย
พี่ไปแล้วนะพี่ชาย
เฮ้ยตีไปแล้วคนไหนอะหลายตีเลย ขอโดบก่อนนะครับ
อาซูนะไม่ได้มากับเพื่อนหรอ
มาคนเดียวครับ
เลขที่17นะครับพี่ที่ไหนนะที่ไหนพี่ครับที่เลข 17ไหนพี่
ฮะเลขที่ 27
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันยิงได้
โอเคอายุนะไป
โอ้โห
มันวิ่งยิงได้ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้
ใครบวกผมอะ เฮ้ยใครบวกผมอะ
ไม่มี ตอนนั้นไม่ใครเข้าเหยียบมาเราแน่
โอ้งั้นไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ย
ออกตีเลยออกตีเลยไม่ต้องบวก
ต้องออกต้องออก
คิดผิดว่าแล้วคิดผิด
ไอ้เหี้ย
ไปก่อน
โอ้ยใครโดนอะ โอ้อะไรวะกำลังนัวเลยไม่เป็นไรถือว่าได้โอกาสเก็บของนะครับ แต่ไปแก้คือแจ็คอะไรผมขอลองดูแป๊บนะ แจ็ค hammer แจ็ค hammer ขอลองยิงสักครู่เอ้ยแม็ก AA อุ้ยน่าสนใจนะไม่มีไอ้เหี้ย
เพื่อน 300เพื่อนเพื่อน
มา ครับ
เพื่อน
โอ้ไปไกลตีนอ่ะพกดีกว่าเยอะ
เสียใจ
<laughs> โอเคพกดีกว่าเยอะไป เอาไอ้เชี่ยนี่ออกไปดีไหมไม่เป็นไร กำลังมันกำลังนัวบอกเลย ครับ
ขึ้นดีกว่ามา
ฮะใครพูดอะไรนะ
อย่าไปยิงเขาไอ้เหี้ยเขาสวนตาย
มาดิ กำลังมันกำลังนัวเลยสวนหน่อย เฮียวัยรุ่นไม่สวนเลย
เป็นเทพดิ มันมาแล้วโอ้ยหนี
อุ้ยเฮียเจ็บอยู่นะ ว้าว
เฮ้ย
หนีด่วนไอ้เฮีย หนีแล้วสวนหนีแล้วสวนเข้าใจปะ เฮ้ยตีไก่ต้องซ่อมแรมกับผมแล้วแหละ
ตัวอะไรกดกูเฉยเอา
เอางี้สนใจตีไหมนะ
ไอ้หีเกินไอ้หีเกิน
สนใจตีไหมสนใจตีไหม
หาที่ครับ
<laughs> มันเป็นอะไรวะนะ เฮ้ยเฮียข้างบนเยอะนะครับ
หาที่นะครับ
แต่ผมบอกเลยแม่งมันจัด อุ้ยเฮียมีเสียงด้วยไอ้สัตว์ แชมเปี้ยนฮาโลวีน เฮ้ยจะตายไอ้เฮียมันไม่มีโซนไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่ามีโซนก็มานี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับแล้วจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะเราก็อยากให้ถึง
เอาอาสุนะกู
โหลเพื่อน
10,000 ไวๆนะแต่มันก็
ได้อยู่ได้อยู่พี่
มีใคร
น่าจะอีกหลายปี
แลกหัวได้บ้างบ้าง
<laughs> ก็มานี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวผมมาอีกประมาณ
หัว ขอแลกหัว 300นะครับ
น่าจะวันอาทิตย์นะครับมาอีกทีหนึ่งนะครับโอเคบ๊ายบาย
ปิดเลยนะ